ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ ยี่สิบเอ็ด อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
ความว่าโอ้มนุษย์เอ๋ยจงสักการะต่อองค์อภิบาลของพวกเจ้าผู้ซึ่งสร้างพวกเจ้าและบรรดาผู้ที่มาก่อนหน้าพวกเจ้าเพื่อว่าพวกเจ้าจะยำเกรงคำอธิบายของอายะนี้พระองค์อัลลอฮ์ทรงขึ้นต้นอายะนี้ด้วยคำเรียกรวมว่าโอ้มนุษย์เอ๋ยโดยไม่ได้เจาะจงว่าเป็นผู้ใดซึ่งการเรียกเช่นนี้มักจะเป็นการเรียกร้องสู่เอกภาพของอัลลอฮ์เสมอต่างจากคำเรียกในอายะอื่นที่กล่าวว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยซึ่งมักจะระบุข้อบัญญัติใช้หรือข้อห้ามในข้อความถัดมาท่านมุฮัมมัดบินอิสฮักกล่าวว่ามุฮัมมัดอิบนุอบีมุฮัมมัดเล่าให้ฉันฟังจากท่านอิกริมะห์หรือซะอีดบินจูเบรจากอิบเนอับบาสกล่าวว่าข้อความที่ว่าโอ้มนุษย์เอ๋ยจงสักการะต่อองค์อภิบาลของพวกเจ้ามีความหมายรวมถึงบรรดาผู้ปฏิเสธการศรัทธาและบรรดาผู้กลับกรอกทางด้านการศรัทธาทั้งหมดทั้งสองกลุ่มคือพวกเจ้าจงให้เอกภาพต่อองค์อภิบาลของพวกเจ้าผู้ซึ่งสร้างพวกเจ้าและบรรดาผู้ที่มาก่อนพวกเจ้าโปรดดูตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่แปดสิบหกการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์นั้นคือยอมให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งเดียวในความเชื่อและการถวายสักการะโดยไม่นำสิ่งใดมาเป็นภาคีต่อพระองค์พระองค์อัลลอฮ์เรียกร้องให้มนุษย์พิจารณาสิ่งที่ประจักษ์เพื่อยืนยันในการเป็นพระเจ้าของพระองค์ในฐานะผู้สร้างและผู้อภิบาลทรงชี้ให้เห็นว่ามนุษย์คือสิ่งถูกสร้างทั้งตัวของเขาและผู้ที่มาก่อนหน้าเขาโดยระบุว่าพระองค์คือผู้สร้างโดยใช้คำว่าคอละกอกุมขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงบอกให้มนุษย์ได้ทราบว่าพระองค์ทรงเป็นผู้อภิบาลของพวกเขาโดยใช้คำว่าร็อบบุกุมชี้ให้เห็นว่าพระองค์ไม่เพียงแต่สร้างมนุษย์ขึ้นมาเท่านั้นแต่พระองค์ยังทรงดูแลพวกเขาโดยให้โลกนี้เป็นที่อยู่อาศัยและปัจจัยในการดำรงชีพนานับประการจะเห็นได้ว่าอิสลามไม่ได้ขู่บังคับให้ผู้ใดให้สักการะต่อพระองค์อัลลอฮ์โดยปราศจากความเชื่อแต่กลับเรียกร้องให้พิจารณาสิ่งถูกสร้างต่างๆเพื่อให้เกิดการศรัทธาแต่ถ้าไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องแสดงการสักการะดังที่พระองค์ได้ทรงกล่าวว่า
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
ความว่า จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด โอ้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเอ๋ยฉันจะไม่สักการะสิ่งที่พวกท่านสักการะ และพวกท่านก็ไม่ได้เป็นผู้สักการะสิ่งที่ฉันสักการะและฉันก็ไม่ได้เป็นผู้สักการะสิ่งที่พวกท่านสักการะและพวกท่านก็ไม่ได้เป็นผู้สักการะสิ่งที่ฉันสักการะสำหรับพวกท่านก็คือศาสนาของพวกท่านและสำหรับฉันก็คือศาสนาของฉันซูเราะห์อัลกาฟิรูนอายะที่หนึ่งถึงหกทั้งๆที่ความเชื่อในเรื่องพระเจ้าองค์เดียวนี้เป็นคำสอนสูงสุดและสำคัญที่สุดในอิสลามแต่กลับเรียกร้องให้พิจารณามิใช่ขู่เข็นบังคับให้ศรัทธาและสักการะดังที่ศัตรูอิสลามได้สร้างภาพใส่ร้ายจนทำให้ผู้ที่ไม่มีโอกาสศึกษาข้อเท็จจริงในคำสอนของอิสลามหลงเชื่อแล้วช่วยประโคมข่าวเท็จนี้ให้กระจายออกไปแต่ผู้ที่หัวใจบริสุทธิ์นั้นเมื่อได้ศึกษาข้อเท็จจริงจากคำสอนของศาสนาอิสลามแล้วกลับพบว่ามิได้เป็นดังเช่นที่ขบวนการทำลายอิสลามได้กล่าวอ้างเช่นพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
لا إكراه في الدين.
ความว่าไม่มีการบังคับในการนับถือศาสนาซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะที่สองร้อยห้าสิบหกการเรียกร้องให้พิจารณาสิ่งต่างๆเพื่อให้เกิดการศรัทธานั้นคือกระบวนการพิจารณาสิ่งถูกสร้างเพื่อให้ศรัทธาต่อผู้สร้างมิใช่การพิจารณาในตัวผู้สร้างและสิ่งที่จะนำมาพิจารณาเพื่อยืนยันในการยอมรับในการเป็นพระเจ้าของพระองค์อัลลอฮ์ก็คือสิ่งที่ใกล้ที่สุดที่มนุษย์สามารถพิจารณาได้นั่นคือตัวของพวกเขาเองและเมื่อได้ประจักษ์ต่อตนเองจนเกิดศรัทธาแล้วจึงนำไปสู่ความยำเกรงและพร้อมที่จะสักการะต่อพระองค์อัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่ศรัทธามั่น